ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีค่ะคุณติ๋ว
พูดใหม่ค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่หมูนะคะเคยฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงชลบุรีนะคะและมีอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอด นะคะพี่หมูช่วยแชร์ประสบการณ์ว่าก่อนที่ยังไม่ฝึกและฝึกแล้วและหลังฝึกแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะเชิญเลยค่ะพี่หมู
ค่ะก็ขอเริ่มต้นก่อนว่ามาฝึกกับพี่ตีอะค่ะพี่ตีชวนมาคือพี่ตีเขาไปเปิดใน Google นะคะ ไปเจอวิชามโนสัมผัสวัดเขาไม้แดงก็เลยลองชวนมาฝึกดู
ค่ะ
ก็คือจะบอกก่อนว่าพื้นฐานหมูเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปปฏิบัติธรรมไปฝึกสมาธิเหมือนที่ทุกๆคนเคยทำกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออจำได้ว่าเคยเข้าไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดแค่สามครั้งอ่ะในชีวิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ทำให้เราแบบว่าไม่มีพื้นฐานตรงนี้มาเลย
ค่ะ
เออเราก็มาฝึกวิชานี้เราก็มาเห็นว่าเวลาฝึกเนี่ย เออไม่ต้องนั่งสมาธิเออ ขัดสมาธินานๆนั่งนานๆซึ่งเคยไปฝึกแล้วเราทำไม่ได้เพราะมันปวดมันเมื่อยค่ะนั่งนั่งก็เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาขยับขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเจอแบบนี้เราก็เออดีเนาะไม่ต้องนั่งพับเพียบนานๆแล้วก็นั่งเก้าอี้แล้วก็กำเทียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้วันแรกที่เรามาฝึกอาจารย์เบิ้มอาจารย์เบิ้มก็ให้กำเทียนขาว
ค่ะ
คือน้อมบารมีปู่โตใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเราวันแรกเรานะไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะจริงๆจะบอกตรงๆเลยว่าสามสามครั้งเนี่ยไม่รู้สึกเลยแต่อาจารย์เบิ้มบอกว่าเราน้อมได้ คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นฐานน่ะเราจิตเราไม่เคยฝึกตรงนี้มาสมาธิเราก็อาจจะยังไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราน้อมได้
ค่ะ
เออแล้วเราเรา ทำปูใหญ่ปูโตกำเทียนเสร็จแล้วก็สามครั้งเราก็ไปลง เอ่อสูตรสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออไปลงเทียนเออก็แปลกอะทั้งๆที่เราไม่รู้สึกอะไรอะแต่เราน้อมเราลงเทียนได้อะ
ค่ะ
เราก็ได้เปอร์เซ็นต์ดีกว่าพี่ตีที่เป็นคนพาเรามาใช่ไหมคะเราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเราไม่รู้สึกอะไรแต่ทำไมเราทำได้ยังไงอะแล้วอาจารย์เบิ้มก็รับรองว่าเราลงเทียนได้ตอนนั้นจำได้ว่าน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งแรกเลยอย่างเงี้ยมันก็ เราก็เลยทำให้เราว่ามีกำลังใจฝึกต่อ แล้วทีนี้ฝึกมาจนเรามาเข้าหลักสูตรสามก็ผ่านหลักสูตรสามมา เออแต่ต้องบอกว่าเออเจโตอ่ะเราอ่ะไม่ดี คือเราเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยฝึกเออไม่ค่อยขยันนะคะพูดตรงๆไม่ค่อยขยันเพราะว่าที่บ้านนะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเราจะต้องดูแลอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าจะพูดจริงๆแล้วอ่ะมันมันมันก็อยู่ที่ว่ามีมีเพื่อนคนนึงแนะนำว่า มันอยู่ที่เราเราจะหาเวลาค่ะเออว่างตรงไหนเราก็ทำตอนนั้นอาจารย์เบิ้มก็ยังเคยบอกว่าเวลาลงน้ำนะเราก็เอาขวดมาตั้งข้างๆโต๊ะทำงานเลยสิแล้วเราก็ว่างเราก็ลงลงลงแต่เราก็ ไม่ได้ทำสักทีอ่ะค่ะเอออย่างนี้มันทำให้แบบเจโตเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เคยบ่นให้เอ่อพี่ตีฟังว่าเนี่ยเราไม่มีของเก่าเราคงทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
พี่ตีเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ของเก่าอะไรหรอกถ้าคิดดูที่ถ้าหมูบอกว่าคนอื่นเขามีของเก่าอ่ะเขาทำได้อ่ะ แล้วทำไมเราไม่เริ่มสะสมของเก่าล่ะ
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ทำวันนี้ วันหน้าเราก็ไม่ทำชาตินี้ชาติหน้าเราจะได้ทำหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยเออพยายามนะคะแต่ว่าก็ยังยังยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเจโตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผลจากการที่เราฝึกตรงเนี้ย เออมันทำให้เราอ่ะเอออารมณ์เย็นลง เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน
ค่ะ
เออสมัยเด็กๆเนี่ย คุณแม่เขาจะบอกว่าเรานิสัยโกตักภาษาจีนอะค่ะ
ค่ะ
แปลว่าอะไรคะคุณติ๋วโกตัก
ค่ะแปลว่าโกตักอะค่ะ
<laughs> คือเป็นคนอารมณ์ร้อนอะเออไม่พอใจอะไรก็จะแบบโวยวายแล้วเราแบบตอนเด็กนี่จะแบบว่า
ค่ะ
ร้องแวดแผดแผดเตียงอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ร้องไหมคะ ตอนนี้หัวเราะอย่างเดียวใช่ไหมพี่หมู
<laughs> ก็ ค่ะ
ค่ะไม่ร้องแล้ว
ค่ะไม่ร้องแล้ว จะไปร้องไห้แทน
ค่ะ
<laughs> ก็คือเอ่อ พออารมณ์เย็นลงเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเรา พยายามฟังฟังฟังที่อาจารย์เบิ้มสอนนะคะ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราอะค่อยคิดตามนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ล่าสุดเลยนะมันมันมันแบบว่า คล้ายว่า สะดุดใจเรามากเลยอะเราทำให้เราแบบปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเราถามอาจารย์เบิ้มคือวันนั้น ล่าสุดที่เราไป เลี้ยงเด็กกันนะคะ
ค่ะ
เออเราก็ไปเล่าอาจารย์เบิ้มฟังว่าเอออาจารย์เมื่อวานนะพี่ตีเขาไปนู่นไปนี่มาอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจารย์เบิ้มก็บอกว่า ผมไม่สนใจอดีตผมสนใจแต่ปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วอาจารย์เบิ้มก็เดินไปเลย
ค่ะ
ไปเลย <laughs> แล้วว่าเฮ้ยตายแล้วเรา
แล้วพี่หมูรู้สึกยังไงคะ
จริงด้วยทำไมเราไปนึกถึงแต่อดีตน่ะ
ค่ะ
อดีตมันทำให้เราอาจจะทำให้เราไม่สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ เราไม่ต้องไปคิดถึงอดีตมันทำไมเออปล่อยไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะตั้งแต่นั้นมาแล้วมาแบบเบาอะค่ะ
เบาขึ้น
เบาเลยอะเบาเลยต่อไปนี้เจออะไรเราก็
ค่ะ
ปล่อยวางปล่อยวางอืมค่ะ
ปล่อยวาง ค่ะ
มัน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 คือจะบอกว่า เออเวลาเราจะผ่านมันได้อะเราต้องเจอมันก่อน
ค่ะ
ต้องเขาบอกว่ามีคนพูดว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม
ค่ะ
อันนี้พี่ตีก็พูดให้ฟังนะคะค่ะเราก็เออใช่มันต้องผ่านก่อนอะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านทุกข์ก่อนแล้วเราถึงจะเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง
ค่ะ
แล้วเราก็ถึงจะวางมันได้แต่ไม่ใช่ว่าเรา
ค่ะ
ปล่อยปุ๊บปั๊บปั๊บวางปั๊บอะไรเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
ค่ะมันต้องผ่านตรงนั้นก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้พี่หมูฝึกยังไงคะตอนเช้าจนถึงเข้านอนเลยค่ะ
ไม่อยากบอกเลยค่ะเพราะว่าไม่ไม่จริงๆก็คือ
ค่ะ
เอ่อจะพยายามทำตอนก่อนนอนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเช้าตื่นมาเราต้องรีบลงมาเปิดร้านค่ะดูแลลูกน้องต่างงานอะไรเนี่ยจุกจิกจุกจิกค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงระหว่างวันเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็จะเอาเทียนมากามบ้าง
ค่ะ
เอ่อแผ่เมตตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำได้ไม่ไม่ไม่บางทีทำทำอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีลูกค้ามาอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนนอนเราจะพยายามหาเวลาทำบางทีไม่ดึกดึกแล้วนอนเราก็นอนกำเทียนเลยอะค่ะ
อ๋อ
กำจนหลับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะตื่นมาก็เอาเทียนอยู่ข้างเตียงแล้วก็เก็บ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่หมูนะคะที่วันนี้มาช่วยแชร์ประสบการณ์และเล่าสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านได้ทราบนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมูสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ